สวัสดีครับว้าแดงตอนนี้คนไทยอยากเจอมากแต่ก็ต้องรอการเจรจาวันที่ 18 ธันวาคมเรื่องราวมันแดงขึ้นหลังจากที่มีการเสนอข่าวเรื่องว้าแดงล้ำเข้ามาในฝั่งไทยจริงๆมีการเจรจากันมานานแล้วเป็น 10-20 ปีไม่ใช่เพิ่งมาเกิดขึ้นแต่ว่าเพิ่งมาเป็นข่าวเรื่องนี้มีอะไรในกอไผ่อยู่แล้วใครเป็นคนจุดชนวนข่าวก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามาจากไทยใหญ่นะครับเป็นการดิ้นรนเพราะว่าว้ากำลังเตรียมอาวุธวางแผนเข้าโจมตีไทยใหญ่ที่ดอยไตแลงมันเป็นสิ่งที่ว้าต้องการจัดการไทยใหญ่อยู่แล้วปัจจุบันมีการตึงกำลังกันไว้ระหว่างไทยใหญ่กับว้าในอดีตว้าก็เคยบุกดอยไตแลงมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จตั้งแต่ที่ทหารพม่ายึดอำนาจมาว้าก็กระชับพื้นที่รัฐฉานใต้รอสัญญาณบุกดอยไตแลงแต่ว่ายังไม่มีโอกาส เพราะว้าต้องเคลียร์กับทั้งพม่าและไทยรัฐฉานใต้มีสัญญาหยุดยิงอยู่กับทหารพม่าเรียกว่า NCA ที่ผ่านมารัฐฉานใต้ก็เลี่ยงในการปะทะกับพม่าเพราะว่าพม่าจะหาเหตุโจมตีได้ RCSS ก็รักษาเนื้อรักษาตัวมาโดยตลอดพม่าก็ไม่กล้าโจมตีเพราะว่า RCSS เงียบที่ผ่านมารัฐฉานใต้ RCSS ก็ปะทะกับ TNLA ของปะหล่องและต้องเสียพื้นที่และปะทะกับรัฐฉานเหนือด้วยและต้องเสียพื้นที่เหมือนกันและก็มีข่าวว่าว้าช่วย TNLA ยึดจุดยุทธศาสตร์เส้นทางเดินทัพของรัฐฉานใต้หมายถึงบนดอยโฮนได้สำเร็จหมายความว่าตอนนี้รัฐฉานใต้ถูกล้อมไว้หมดแล้วแต่ว่าหลังของรัฐฉานใต้พิงประเทศไทยไว้หมายถึงว้าเข้ามาล้อมรัฐฉานใต้ทางด้านหลังไม่ได้แค่นั้นนะครับ มันมีข่าวว่าว้ากำลังวางแผนขนอาวุธเข้ามาในพื้นที่เพื่อโจมตีรัฐฉานใต้บนดอยไตแลงสถานการณ์แบบนี้รัฐฉานใต้เสียเปรียบเพราะว่าจะโดนถล่มด้วยอาวุธระยะไกลจากยอดเขาสู่ยอดเขาก่อนว้าจะส่งกำลังภาคพื้นเข้าเคลียร์ไทยใหญ่รัฐฉานใต้ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อล้มแผนของว้าถามว่าจะขอไทยช่วยมันก็พูดอย่างเป็นทางการไม่ได้ติดเรื่องระหว่างประเทศและแอดมินรู้ว่าความสัมพันธ์รัฐฉานใต้กับรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ดีมากนักมีแผลกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งกันเลยทีเดียวการกระพือข่าวเรื่องว้าล้ำเขตไทยก็เพื่อกดดันให้ไทยเข้าสกัดตรงนี้ซึ่งเป็นทางขึ้นดอยไตแลงมันก็มีเหตุผลทำให้ว้าไม่ราบรื่นในการโจมตีรัฐฉานใต้ต้องมาพะวงปัญหากับไทยและไทยได้โอกาสส่งกำลังเข้าพื้นที่เอาตรงๆก็พูดตรงๆไม่ได้นะครับต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าใครอยู่ฝ่ายใครมันซับซ้อนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์อยู่แล้วพอไทยถูกกระตุ้นให้ไปจัดการว้าตรงนั้นก็เป็นการสกัดการบุกดอยไตแลงโดยธรรมชาติซึ่งจริงๆมันมีปัญหาและเจรจากันตรงนั้นมานานแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันถูกโหมให้แรงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ ซึ่งข่าวว้าล้ำเขตไทยมีคนบอกว่าข่าวมาจากไทยใหญ่เป็นคนโหมขึ้นมาในตอนแรกและก็ประสบความสำเร็จรัฐบาลไทยถูกกดดันให้เข้าจัดการว้านี่คือเรื่องที่แอดมินวิเคราะห์หลังจากที่มีคนส่งข้อความเล่าเรื่องว้ากำลังเตรียมโจมตีไทยใหญ่และฉานใต้มาให้อ่านนะครับพอวิเคราะห์แล้วก็มีความเป็นไปได้รูปการจึงออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าจะพูดว่าไทยใหญ่ดึงไทยให้ไปช่วยก็อนุมานแบบนั้นได้แต่ว่าแค่ชะลอไว้ชั่วคราวเท่านั้นเพราะว่าไทยไปยุ่งอะไรมากไม่ได้จริงๆแต่มันก็มีความสับสนเล็กน้อยเมื่อมีข่าวว่าพม่ากำลังจะรบกับว้าทางตอนเหนือของรัฐฉานรวมทั้งจีนก็ผิดใจกันกับว้ามีการระงับการส่งน้ำมันให้เอาอย่างไรกันแน่ถ้าวิเคราะห์ต้องแยกเป็นกรณีเป็นจุดๆธรรมชาติของกองกำลังในพม่ากับทหารพม่าก็ดีๆร้ายๆกันอยู่แล้วแล้วแต่พื้นที่ส่วนกำลังชาติพันธุ์ก็ดีๆร้ายๆต่อกันตามผลประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นปะหล่อง TNLA จับมือกับทหารพม่ารบกับรัฐฉานเหนือเพื่อเขตปกครองตนเองแต่ว่า TNLA ก็ไปจับมือกับรัฐคชินอารักันโกกั้งรบกับพม่าที่เมืองเล้าไก่แล้ว TNLA มาจับมือกับรัฐฉานเหนือคู่แค้นรบกับรัฐฉานใต้ที่เมืองจอกแมไม่มีมิตรแท้และก็ศัตรูถาวรในพม่าว้าเป็นมิตรกับพม่าแต่ว่าว้าไปช่วยโกกั้งรบกับพม่าทางตอนเหนือมันเกิดขึ้นได้ดูไปทีละจุดแต่ว่าจุดชายแดนของไทยพม่ากับว้าแนบแน่นเพราะว่าพม่ายืมมือว้าปราบไทยใหญ่นะครับ ถามว่าทำไมต้องยืมมือเพราะว่าพม่าหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหากับไทยแบบตรงๆถ้าเป็นว้ามันก็อีกเรื่องเป็นเทคนิคการเมืองโลกอยู่แล้วในพื้นที่ทันกันรู้เหลี่ยมกันหมดแต่ว่าเห็นหน้ากันก็ยิ้มทักทายกันจับไม้จับมือกันไปกอดคอกันได้มันคือการเมืองและผลประโยชน์จะมาใส่ซื่อเที่ยงตรงเปิดเผยมันทำแบบนั้นไม่ได้เราก็ต้องติดตามข่าวอย่างมีสติรักชาติทุกคนรักอยู่แล้วไม่ใช่รักชาติเฉพาะคนบางกลุ่มและไม่ใช่รักชาติแต่ปากแต่รักมองผลประโยชน์ของชาติด้วยจะมาฮึกเหิมห้าวหาญต้องรู้ที่มาที่ไปด้วยนะครับ ล่าสุดไทยโดยกองกำลังผ่าเมืองก็ปะทะกับกลุ่มลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นเขตชายแดนตรงข้ามกับเขตอิทธิพลของว้าแน่นอนว่ายึดของผิดกฎหมายได้จำนวนมากกรณีนี้ปะทะกันไม่นานแค่5 นาทีเท่านั้นและกลุ่มลักลอบก็หนีเข้าไปในเขตพม่าไทยก็ตามไปไม่ได้ถามว่าไทยตามไปจัดการถึงโรงงานผลิตได้ไหมทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเขตของพม่าแล้วก็ต้องแจ้งให้กับพม่าจัดการพม่าจะจัดการไหมแล้วแต่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศไทยข้ามแดนไปไม่ได้เป็นการบุกรุกจะสู้ต้องรู้กติกาด้วยหลายวันก่อนได้ยินข่าวว่ามีการเสนอให้ใช้ทหารรับจ้างเข้าไปจัดการกับโรงงานผลิตในเขตพม่า โดยร่วมมือกันกับต่างประเทศ มันพูดง่ายแต่ว่าทำยาก ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ก็คุยกันไทยกับพม่า ร่วมมือกันปราบ ไม่ต้องไปจ้างทหารรับจ้าง ก็เอาทหารเงินเดือนนี่แหละครับ แต่ว่าที่ทำไม่ได้เพราะอะไร มีคนถามว่าชนกลุ่มน้อยอย่างว้าทำได้อย่างไร มีความรู้อะไร เท่าที่ดูประวัติเป็นคนไต้หวันมาทำเป็นคนแรก ซึ่งก็คุยกันรู้เรื่องกับก๊กมินตั๋งตามแนวชายแดนอยู่แล้ว เป็นบุคคลไม่ใช่เหมารวม รัฐบาลไต้หวันไม่เกี่ยวด้วย เรื่องราวมันซับซ้อน เกินกว่าที่จะเอาทหารรับจ้างไปปราบปราม เข้ามาทางไหน ถ้าข้ามเข้าไปปราบ ต้องเจอข้อหาบุกรุก และประเทศให้เข้าก็มีความผิดไปด้วย และการจะเอาอาวุธใดๆเข้ามาในประเทศมันยากมาก ถ้าไม่ใช่แบบกองทัพ ถ้าปล่อยคือสมรู้ร่วมคิด ถามว่าจะทำอย่างไรกับพม่า ก็แจ้ง UN ว่าในเขตพม่ามีการผลิต และนำเข้ามาไทยแบบผิดกฎหมาย UN สอบสวน ทำหนังสือแจ้งให้พม่าจัดการก็แค่นั้น แต่ว่าที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามีใครไปแจ้งให้กับ UN ไหม สิ่งที่ไทยทำได้คือปราบปราม ถ้าไทยปราบปรามเกินเหตุ ไทยก็มีความผิดอีก นั่นคือความยากของกฎหมาย แต่ว่าทุกคนควรรู้นะครับ ส่วนสถานการณ์ในพม่า RCSS รัฐฉานใต้ ก็มีกำลังอยู่นอกดอยไตแลง อยู่ตามหมู่บ้านเล็กๆ ก็โดนพม่าล้อมปราบ ก็มีการปะทะกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ส่วนโกก้างที่รบกับพม่า เรื่องนี้แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว ว่าความต้องการของโกก้างคือ เขตปกครองตนเองภายใต้พม่า เหมือนกับว้าและก็เมืองลา ไม่ได้รบแบบปิดขาด เพราะว่าตรงนั้นมันมีท่อก๊าซของพม่าส่งเข้าจีน คนไม่รู้ก็จะวิเคราะห์ว่าโกก้างรบกับพม่าเพื่อแยกตัวเป็นอิสระ จะบุกในปีดอยึดอำนาจทหารพม่า ก็พูดไปเรื่อย เอายอดวิวไม่เอาความจริง ตอนนี้โกก้างประกาศพร้อมเจรจากับทหารพม่า ขอเขตปกครองตนเอง ตามที่แอดมินพูดไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วแบบเป๊ะๆ ถ้าเรารู้ภูมิหลังก็วิเคราะห์ได้ไม่ยากหรอกครับ ความต้องการของแต่ละกลุ่มแค่ผลประโยชน์ในพื้นที่ ไม่ได้ต้องการสหพันธรัฐ ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น ว้าแดงก็เหมือนกัน แค่ต้องการผลประโยชน์ในพื้นที่ ไม่ได้ต้องการมีเรื่องกับไทยขนาดนั้น ถ้าถามว่าว้าเคลียร์กับไทยได้แล้ว แล้วไปโจมตีดอยไตแลงตามแผนจะเป็นอย่างไร มันก็จะยืดเยื้อนิดหน่อยไม่ง่าย แต่ถ้ารัฐฉานใต้พลาดจริงๆ ก็แค่เข้ามาฝั่งไทย ขอลี้ภัยทางการเมืองว้าก็จะยึดดอยไตแลงเป็นฐาน และก็ตั้งเขตปกครองว้าขึ้นมา เป็นกันชนให้กับพม่าอย่างสมบูรณ์แบบตลอดแนวชายแดนของไทย แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ RCSS อาจจะมีมือปริศนาเข้าไปช่วยก็เป็นไปได้ เพราะว่าเสียดอยไตแลงไม่ได้จริงๆ